การปลงอาบัติช่วยได้จริงไหมครับ
มันเป็นการประกาศความผิดที่มีในตน นะ การปลงอาบัติไม่ใช่ว่าปลงแล้วจะบริสุทธิ์หรอก นะ แต่มันเป็นการเหมือนสำรวมระวังและตั้งหลักขึ้นมาใหม่ นะ เป็นการตั้งหลักขึ้นมาใหม่ ระมัดระวังทางจิตใจว่าเราจะไม่ทำเช่นนั้นอีก สิ่งนี้ที่เราทำผิดพลาดไป เราจะไม่ทำมันอีก เราจะขอตั้งสัจจะว่าเราจะไม่ทำสิ่งนี้ เป็นการประจานตนเอง นะเป็นการเริ่มต้นใหม่สร้างใหม่ นะ มันไม่ได้บริสุทธิ์จริงหรอก นะ เพราะอะไรรู้ไหมถ้าปลงอาบัติแล้วบริสุทธิ์มันก็ไม่ต่างจากศาสนาอื่นเหมือนสารภาพบาป นะแล้วก็ไปทำอีกมันจะเกิดประโยชน์อะไร เดี๋ยวปลงแล้วก็ไปทำอีกนะ อย่างยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นพระเนี่ยทำน้ำอสุจิเคลื่อนอย่างเงี้ย นะโอ๊ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปแสดงอาบัติเอาไปเข้าปริวาสเอาเงี้ย เข้าไปปุ๊บก็เอาไหมอย่างนี้เหรอ นะเดี๋ยวก็คิดว่ามันจะหายเหรอโอ้ยไม่หายหรอกก็นิสัยเดิมๆนะนิสัยเดิมๆมันก็ผลมันก็เดิมๆมันจะพัฒนาตรงไหนมันจะเจริญตรงไหนจิตใจ นะการปลงอาบัตินี่คือการประจานตนเอง นะเป็นการประจานประกาศความผิดของที่มีในตน และเป็นผู้พึงสำรวมระวังไม่กระทำความผิดซ้ำอีก นี่แหละเรียกว่าปลงอาบัติ